ภูมิใจไทยฟ้องชูวิทย์คืออะไร ภูมิใจไทยฟ้องชูวิทย์เนี่ยเขาฟ้องที่ศาลแพ่งนะครับเรื่องละเมิด นะครับและก็กล่าวไขข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความฝ่าฝืนความจริงเป็นเหตุให้ภูมิใจไทย เสียชื่อเสียงเกียรติคุณทางธรรมาหาได้ทางเจริญก้าวหน้า ของพรรคเขา ที่เขาฟ้องนะก็คือพูดง่ายเขากล่าวหาว่าคุณชูวิทย์เนี่ย ไปพูดเรื่องกัญชาเนี่ยเป็นการบิดเบือนเป็นการแสดงข้อความเท็จ ส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรเป็นความเท็จหรือไม่เป็นหน้าที่ของศาล นะเป็นหน้าที่ของศาลในการที่จะพิจารณาคดีต่อไปนะครับใครสนใจข้อกฎหมายก็เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ยินดีนะครับเข้ามากันเยอะๆนะครับ10 นาทีที่ผ่านมานะครับ นะเรื่องเล่าเช้านี้ สุประชัยไม่เห็นด้วยคำสั่งศาล นะครับไม่เห็นด้วยคำสั่งศาลนะครับ ศาลยกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวชูวิทย์พูดกัญชากระทบพรรคเตรียมยื่นใหม่10 เมษายน ท้าตั้งทนายซักค้านที่ศาล จะได้เปิดความจริงลั่นคนปลดล็อกกัญชาคือรัฐสภาไม่ใช่ภูมิใจไทยอย่าบิดเบือน นะครับนี่ข่าวล่าสุดนะครับ สุประชัยภูมิใจไทยบอกว่า ยื่นใหม่10 เมษายนครับ นะครับยื่นขอให้ศาลสั่งคุ้มครองห้ามชูวิทย์พูด เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทยอีกวันจันทร์ครับแล้วบอกให้ชูวิทย์เอาทนายมาซักค้านจะได้รู้ความจริง คนสั่งปลดล็อกกัญชาไม่ใช่ภูมิใจไทยรัฐสภา นะครับนะเขาจะเอาเอกสารหลักฐานจากสภามาชี้แจงศาลว่าการกล่าวหาดังกล่าวนั้นเป็นการบิดเบือนใส่ร้ายทำนองนั้น นะครับอันนี้ก็คือการให้สัมภาษณ์ของ ภูมิใจไทยนะครับเนี่ยข่าวด่วนเมื่อสักครู่นี้ ก็ดูนะครับว่าศาลจะสั่งอย่างไร นะครับ นะ ก็ติดตามกันต่อไปว่าเขาก็จะไปยื่นกันอีกครับ นะ ภูมิใจไทยกับชูวิทย์นี่ก็คงจะสู้กันไปเรื่อยๆนะ ก็ดูกันไปนะใครผิดใครถูกนะ ก็เรียนรู้ครับ ฟังชูวิทย์ฟังภูมิใจไทยนะฟังสองฝ่ายนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรใครเชื่อผมเนี่ย ฟังความให้รอบด้าน นะ นะครับเนี่ยข่าวด่วนมาเลยนะยื่นกันไปยื่นกันมาอยู่นี่แหละ นะ พีรพันธ์หัวหน้าพรรค รวมไทยสร้างชาติปราศัยดุ บอกว่า ต้องจัดการพวกชังชาติ นะพวกชังชาตินะ นะ พวกชังชาติหมายถึงใครวะ ใครคือพวกชังชาติ นะ นะใครมีอะไรถามมาได้นะ ถามได้เต็มที่เลยนะครับ ถามเลยนะ อยากถามอะไรก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ เต็มที่เต็มเหนียวกันเลยนะครับ เต็มที่นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรนะครับ ศาลห้ามชูวิทย์พูดเรื่องกัญชา ปัจจุบันศาลไม่ได้ห้ามแล้วนะครับ นะ ยกเลิกการคุ้มครองชั่วคราวแล้วและให้ชูวิทย์วิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเต็มที่ หลังจากนี้เป็นต้นไปชูวิทย์ก็สามารถวิจารณ์ภูมิใจไทยได้อย่างเต็มที่แต่อย่าลืมนะ วิจารณ์ได้อย่างเต็มที่ภูมิใจไทยเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องศาลได้ทุกวันทุกวันทุกวันนะ สมมติวันนี้คุณชูวิทย์พูดเขาก็ฟ้องหนึ่งคดีพรุ่งนี้พูดอีกเขาก็ฟ้องหนึ่งคดีเขาสามารถฟ้องได้ทุกวันเลย ทั้งคดีหมิ่นประมาท แล้วก็คดีละเมิดฟ้องได้ทุกวันเลย นะครับนะส่วนใครจะแพ้ชนะก็เป็นหน้าที่ของศาล นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพื่อทราบ ต่างคนต่างมีสิทธิ์ในการฟ้อง และต่างคนต่างมีหน้าที่ต้องเคารพสิทธิ์ของบุคคลอื่น ชูวิทย์มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ภูมิใจไทยได้อย่างเต็มที่แต่ต้องไม่ละเมิดกฎหมาย ต้องไม่ใส่ร้ายต้องไม่บิดเบือน ต้องไม่นำข้อมูลเท็จใส่ร้าย ต้องวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต ถ้าเฮียชูวิทย์ วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตก็ไม่มีความผิดแต่ถ้าไม่สุจริต บิดเบือนคุณชูวิทย์ก็ต้องรับผิดชอบ นะครับนอกจากนี้ในช่วงนี้มีการเลือกตั้งก็จะมีกฎหมายเกี่ยวเรื่องการเลือกตั้งสส ใครใส่ร้ายทำลายคะแนนนิยมก็มีความผิดมีโทษจำคุก นะครับมีโทษจำคุกนะครับมีโทษจำคุกอย่าลืมนะใครไปใส่ร้ายพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยพรรคไหนแล้วแต่ ใส่ร้ายทำลายคะแนนนิยมก็มีความผิด นะครับมีโทษจำคุกตามกฎหมายเลือกตั้งสสสวนะหลายคนอาจจะไม่ทราบ นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับ นะวันๆก็ด่าพรรคการเมืองพรรคนั้นพรรคนี้นะถ้าไปใส่ร้ายเขาก็มีความผิดเขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายการเลือกตั้งสส นะไอ้ส่วน คดีแพ่งละเมิดก็ฟ้องศาลแพ่งไป นะครับมีสองส่วนนะครับ กระท่อมกับกัญชาถือเป็นยาเสพติดไหมครับ จริงๆมันคือยาเสพติดปัจจุบันนั้น เท่าที่ผมทราบนะปลดออกจากยาเสพติดแล้ว นะครับปลดออกจากยาเสพติดแล้วนะครับ นะ นะฮะสวนคุณชูวิทย์จะจบแบบไหนครับ ตอบยาก เมื่อเช้าผมฟังท่านผู้ว่า กรุงเทพพูดนะฮะก็ให้ปลัดกระทรวงให้ปลัดกรุงเทพมหานครตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะพิจารณาว่าสวนคุณชูวิทย์ เป็นสาธารณ สมบัติของแผ่นดินหรือเป็น ทรัพย์สินของคุณชูวิทย์ตอนนี้เขากำลังดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ นะครับแล้วก็ผลเป็นอย่างไรก็คอยติดตามผมก็ไม่รู้นะ ว่าสวนคุณชูวิทย์เป็นของคุณชูวิทย์หรือเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ก็มีหน้าที่ติดตามข่าว นะครับถ้าคุณชูวิทย์ นะไม่เคยยกที่ดิน ให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่ดินก็เป็นของคุณชูวิทย์แต่ถ้าคุณชูวิทย์เคยแถลงข่าวว่า ยกที่ดินสวนชูวิทย์ให้เป็นสาธารณประโยชน์ของแผ่นดินให้ประชาชนใช้ร่วมกัน นะครับถ้าประกาศแค่นี้ที่ดินก็ตกไปเป็นของกรุงเทพมหานครทันที โดยไม่ต้อง มีการจดทะเบียน นะครับไม่ต้องจดทะเบียนเลยนะตกเป็น ของกรุงเทพมหานครทันที นะครับ และกรุงเทพมหานครก็ไม่ต้องมา แสดงเจตนายอมรับสวนชูวิทย์เป็นของตนเอง นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องไปดูข่าวเก่าๆไปดูคลิปต่างๆว่าตั้งแต่คุณชูวิทย์ออกจากคุกมา คุณชูวิทย์เคยพูดไหม ว่าผมนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ขอยกที่ดินของกระผม ให้เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน นะครับก็ต้องไปดูคลิปต่างๆถ้ามีก็ถือว่าที่ดินนี้ตกไปเป็นของกรุงเทพมหานครทันทีที่พูดจบ นะแต่ผมไม่ทราบ ข้อเท็จจริงว่ามีหรือไม่มี ก็ดูกันต่อไปนะครับอันนี้คือให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกทนายเดชาไม่ใช่ผู้พิพากษา ที่จะมาตัดสินอะไรใคร นะครับอันนี้คือว่ากันตามกติกาท่านถามมาเราก็ตอบไปนะครับชัดเจนนะครับ นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายถามนะครับเป็นรายการทางด้านกฎหมาย นโยบายเพื่อไทยแจกเงินดิจิทัลคนละ 10,000 บาททำได้จริงหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบนะ มันก็มีความเห็นสองฝ่ายเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาทำได้ ใช้เงินแค่500,000 ล้าน นะลดรายจ่าย แล้วก็หาเงินเพิ่ม เขาว่าอย่างนั้นนะ ถามว่าผมเชื่อไหมผมไม่เชื่อ นะผมไม่เชื่อ นะคำพูดอะไรต่างๆเนี่ยที่ว่าเนี่ยแจกคนละหมื่น ใช้เงินภาษี500,000 ล้านเนี่ย นะครับถามว่าผมยังไม่เชื่อว่าจะทำได้จริงนะ จนกว่าจะมีการทำจริงก็ต้องรอให้เขาเป็นรัฐบาล นะ บางคนก็เชื่อบอกทำได้เขาเคยทำมาแล้วอะไรเงี้ยว่าไปก็แล้วแต่ส่วนผมยังไม่เชื่อหรอกโอ้โหแล้วก็ ต้องอธิบายนะครับว่าจะไปหารายได้มาจากไหนเพิ่มขึ้น เพราะคุณจะเอาเงินภาษีไปแจก500,000 ล้านเนี่ย คุณต้องอธิบายว่า คุณจะไปเอารายได้เพิ่มเติมมาจากไหน เนี่ยต้องอธิบายตอนนี้เขากำลังถามพรรคเพื่อไทยว่า คุณจะไปเอาเงิน500,000 ล้านมาจากไหนหารายได้เพิ่มอย่างไรเพราะคุณต้องไปแจกประชาชน500,000 ล้านเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยคุณจะไปหารายได้เพิ่มมาจากไหนอันนี้ต้องตอบ สอง คุณจะไปตัดงบประมาณส่วนไหน นะไปตัดงบประมาณกองทัพเหรอตัดงบประมาณตรงไหนที่มีไขมันเหรอหรือส่วนเกินเหรออันนี้คุณต้องตอบให้ได้ นะข้อ3คุณได้ประเมินความเสี่ยงวินัยการคลังหรือยังว่าเนี่ยมันจะได้ผลไหมหรือเป็นการ เขาเรียกอะไร เป็นการโฆษณาหาเสียง เพื่อให้คนอายุ18ปีขึ้นไปเนี่ย นะมาเลือกคุณหรือเปล่าเพื่อให้แลนด์สไลด์นะครับอันนี้ก็สังคมก็ตั้งคำถามว่าตกลงอะไรยังไงแน่ นะครับนี่ก็ดูกันต่อไปนะครับว่ามันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและทำไมต้อง ให้ซื้อ สินค้าหรือใช้บริการใกล้ๆบ้านตามบัตรประชาชนไม่เกิน นะ4 กิโล7 กิโลอะไรต่างๆเนี่ย นะครับสิ่งเหล่านี้ก็ต้องชี้แจง ถ้าชี้แจงไม่ได้ ก็เสียคะแนนนิยมเพราะว่าหลายพรรคก็มองว่า มันเป็นลักษณะเป็นการ เขาเรียกอะไรเป็นการประชานิยมสุดโต่งก็แล้วแต่นะครับ นะก็ว่ากันไปนะว่ามันจะเป็นยังไง นะฮะ